อืมต้นต้นโน้ตบุ๊กเป็นอะไรอะโน้ตบุ๊กเสียเปิดไม่ติดเลยอะทำไมไม่ใช้ Bravo สิบห้า ล่ะ เพราะเดี๋ยวนี้ใครๆเขาใช้ เจ็ด นาโนเมตรกันทั้งนั้นแหละ เพราะใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติด สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว AdviceClub ทุกท่าน วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า MSI Bravo สิบห้า โน้ตบุ๊ก gaming ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว ที่มีน้ำหนักเบาเพียง หนึ่งจุดเก้าหก กิโลกรัม
ในส่วนของสเปคนะครับ ตัวนี้จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีการผลิตแบบ เจ็ด นาโนเมตร ทั้งในส่วนของ ซี พี ยู ที่ใช้เป็น AMD Ryzen เจ็ด สี่แปดศูนย์ศูนย์ เอช การ์ดจอ RX ห้าห้าศูนย์ศูนย์ เอ็ม ให้แรมมาถึง สิบหก จิก อัปเกรดได้สูงสุด หกสิบสี่ จิก SSD เอ็ม ดอท ทู NVMe ห้าร้อยสิบสอง จิก มาพร้อมหน้าจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว Full เอช ดี Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ รองรับ AMD FreeSync ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ Windows สิบ แท้ พร้อมใช้งานได้ทันที ในด้านดีไซน์นะครับ ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่ออกแบบมาได้อย่างดุดัน แต่ยังคงความเรียบหรูดูแพงตามสไตล์ MSI ด้วยฝาหลังสีดำสนิทลวดลาย Thunderbird สีเงิน มาพร้อมน้ำหนักเบาเพียง หนึ่งจุดเก้าหก กิโลกรัม ถือว่าเบามากนะครับสำหรับโน้ตบุ๊ก gaming โดยด้านขวาก็จะมีพอร์ตสำหรับต่อสายแลน ยู เอส บี Type C จำนวน สอง พอร์ต ยู เอส บี Type A จำนวน สอง พอร์ต พอร์ตหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรแบบ Combo Jack ถ้ามาที่ด้านซ้ายนะครับก็จะมีพอร์ตสำหรับชาร์จไฟ และพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ครับผม ในส่วนของประสิทธิภาพจะเป็นยังไงไปรับชมการทดสอบเบื้องต้นกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ ซี พี ยู Z กันก่อนเลยนะครับ ไปดูกันว่า ซี พี ยู ตัวนี้จะทำคะแนนออกมาได้มากน้อยขนาดไหน โดย Single Thread นะครับ ตัวนี้ทำคะแนนไปได้ถึง ห้าร้อยสิบสาม คะแนน และ Multi Thread ทำคะแนนถึง ห้าพันสองร้อยหกสิบสาม คะแนน ไม่ว่าจะทำงานเล่นเกมหนักๆ ตัวนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ มาต่อกันที่ผลทดสอบ SSD นะครับ จากโปรแกรม Crystal Disk Mark โดยค่าการอ่านอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน และการเขียนอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนครับผม สำหรับผลทดสอบการเล่นเกมจะเป็นยังไง ไปรับชมกันต่อเลยครับ มาเริ่มกันที่เกมยอดฮิตติดลมบนอย่างเกม พับจี กันก่อนเลย โดยค่า Setting นะครับ เราจะทำการปรับอยู่ที่ Ultra ทั้งหมด สำหรับการเล่นเกมนะครับ ก็จะทำได้อย่างลื่นไหล ไม่ว่าจะเป็นการยิง การเปลี่ยนฉาก สภาพแวดล้อมต่างๆ ดูสิครับ แดดมันจ้าซะเหลือเกิน โดย frame rate นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบห้า frame rate บอกเลยว่าแจ่มแจ่ม สำหรับเกมที่สองนะครับ กับเกมมหาสงครามสุดมันอย่าง Battlefield ห้า นั่นเอง โดย Setting นะครับ ปรับอยู่ที่ Ultra ทั้งหมดอีกเช่นเคย เกมนี้นะครับถือว่าเป็นเกมที่มีเอฟเฟกต์อลังการงานสร้างอยู่พอสมควร แต่เจ้า MSI Bravo สิบห้า ของเราก็ไม่มีอาการงอแงแต่อย่างใดครับทำ frame rate ออกมาได้ถึง สี่สิบถึงหกสิบ frame rate เลยทีเดียว และมาต่อกันที่เกมที่มาแรงที่สุดในตอนนี้อย่างเกม Genshin Impact กันเลย โดยค่า Setting นะครับจะปรับอยู่ที่ High ซึ่งเป็นค่าสูงสุดของเกมนี้นั่นเอง แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเกมนี้จำกัด frame rate อยู่ที่ หกสิบ frame rate ทำให้เฟรมที่ออกมานะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ frame rate นั่นเอง ไม่มากและไม่น้อยไปกว่านี้แน่นอน แต่ก็บอกได้เลยนะครับว่าไม่มีปัญหาแน่นอน เพราะภาพที่ออกมาก็ทำได้อย่างสวยงาม ลื่นไหล เอฟเฟกต์อลังการงานสร้างเหมือนเดิม ภาพบรรยากาศในเกมจะเป็นยังไงไปรับชมกันต่อเลยครับ
With sword come shadow. A touch of frost. Spirit blade. Nowhere to hide.
มาลุยกันต่อเลยครับกับอีกหนึ่งเกมโดดร่มสุดฮิตอย่างเกม Warzone เกมที่ถือว่ากินสเปคอยู่พอสมควร โดยค่า setting นะครับก็จะปรับอยู่ที่ระดับ High ภาพที่ออกมานะครับก็จะทำได้อย่างลื่นไหล สวยงาม frame rate อยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ frame rate ครับผม เดินทางมาถึงเกมสุดท้ายกันแล้วนะครับผมกับเกมยิงปืนน้องใหม่อย่างเกม Valorant ซึ่งค่า setting ของเรานะครับก็จะปรับที่ระดับ High นั่นเอง แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้ไม่ได้ต้องการสเปคอะไรมากมาย ดังนั้นเจ้า Bravo สิบห้า ของเรากินนิ่มแน่นอน โดย frame rate ที่ทำออกมาได้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate เลยทีเดียว
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับผลทดสอบประสิทธิภาพของเจ้า MSI Bravo สิบห้า ตัวนี้ รับรองว่าถูกใจเกมเมอร์แน่นอน เพื่อนๆที่สนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอดไวซ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และหน้าสาขากว่าทั่วประเทศและสปปลาว สุดท้ายนะครับ และอย่าลืมนึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว